สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู SPENDER TC-245HA นะครับ เป็นคลิปเร็วๆนี้แหละที่ผมเพิ่งซ่อมไปนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ บอร์ดจอนะครับ แล้วก็ตัวแจ็คไมค์นะครับ ทีเนี้ย พอไปถึงลูกค้าแล้วยังไม่ทันได้ใช้เลยนะครับ มันออกอาการ มีเสียงซ่านะครับ แต่ไม่ได้เป็นทันทีนะ เวลาเปิดเครื่องนะครับ จะต้องกดอะไรสักปุ่มหนึ่งก่อน ผมใส่เสาหน่อยนะ อย่างเช่นกดคีย์ก่อนนะครับ แบบนี้ นะครับ หรือ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกลางเนี่ย ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยไอ้ปุ่มล่างเนี่ย มันกดแล้วไม่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยปุ่มเนี้ยมันอาจจะ สวิตช์เสียอยู่นะครับ ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอาการให้มันรอบด้านก่อนนะว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่มีเสียงซ่าเนี่ยกดส่งได้ไหมได้นะครับ1 2รับได้ไหม รับก็ได้นะครับ1 2 3 4 5ก็ต้องวิเคราะห์นะครับ รับได้เนี่ยทำไมถึงรับได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยใส่โทนรับอยู่นะ เห็นไหมมีคำว่า CT เนี่ยทำไมถึงรับได้นะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่กดให้มันเสียงซ่า รับได้ไหมครับ นี่ ผมกดอยู่นะเนี่ย รับไม่ได้เห็นไหม นะครับ แต่ถ้ามีเสียงซ่านะ รับได้ใช่ปะ1 2เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผมวิเคราะห์คร่าวๆนะ มันต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปุ่มค้างนะครับ เวลาที่มันค้างเนี่ยมันคือ ค้างที่ปุ่ม squelch off นะครับ หรือว่าปุ่มโมนินะ พอมันค้างปุ๊บเนี่ย มันก็เลยส่งผลทำให้ปลดโทนภาครับด้วยนะครับนะ เพราะว่าการกดปุ่มโมนิเนี่ยมันทำให้โทนภาครับเนี่ยมันไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับในยามปกตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอามาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ซ่อมได้ประมาณหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นน่าจะเป็นที่ปุ่มค้างถูกไหมเวลาที่ยังไม่ค้างเนี่ย สามารถกดปุ่มอะไรได้บ้างเนี่ยลองกดดูก่อน ต้องทำให้มันไม่มีเสียงก่อนนะ ปุ่มนี้ก็ไม่ทำงานแล้วเนี่ย ปุ่มปลดล็อกนะครับ ปุ่ม แลรวนหลายปุ่มนะครับ น่าจะมีปัญหารวนเกี่ยวกับเรื่องภาคปุ่มคำสั่งเนี่ยแหละ นะดูแล้วมันรวนหลายปุ่มแล้วเนี่ยแปลกๆนะครับนะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับ ผมพอเข้าใจแล้วนะว่าทำไมวันที่ซ่อมไปมันถึงไม่มีอาการนะครับ ทำไมกลับไปถึงลูกค้าแล้วมีอาการนะสรุปแล้วไอ้ปุ่มที่มีปัญหาเนี่ยเป็นปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มโมนินะพอดีผมไม่มีเครื่องให้เทียบนะเครื่องใหม่ตอนนี้มันหมดอยู่นะครับ พอดี245 SA ที่ร้านเนี่ยมีขายนะแต่ว่าพอดีเพิ่งขายหมดไปนะครับเลยไม่มีเครื่องให้มาลองเล่นนะว่ามันทำงานประมาณไหนนะครับแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ ปุ่มเนี่ยคือถ้าผมจำไม่ผิดแต่มันน่าจะเป็นปุ่มไฟนะครับ กดเพื่อให้ตัวไฟหน้าจอมันติดหรือดับนะครับ ปุ่มล่างเนี่ยมันควรจะเป็นปุ่มโมนินะ แล้วทำไมต้องไปกดปุ่มอื่นโมนิถึงทำงานนะครับนี่ผมพอจะเข้าใจสาเหตุแล้วนะ คือปุ่มเนี้ยมันเสียนะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะปิดไปก่อนนะครับ ปุ่มนี้มันเสียเนี่ย เห็นปะ ยังไม่ต้องคีย์ไฟ พอเวลาไปเคลียร์มันเนี่ยบางทีมันก็ พุบเข้าไปเลยเห็นไหม มองเห็นปะ แล้วก็บางทีไปเคลียร์โดนมันเนี่ยมันก็ง้างออกมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดนะครับที่ผมไม่ได้รอบคอบดูตรงส่วนนี้นะครับในวันนั้นนะครับ พอบางทีกดลงไปแล้วมันก็ค้างเห็นไหม ผมเอามิเตอร์จิ้มให้ฟังนะครับ กดนะครับนี่ค้างเห็นไหมเห็นไหม ตอนเนี้ยค้างยาวเลยเห็นปะบางทีเราไปขยับขยับปุ๊บเนี่ยมันเด้งออกมามันก็หายค้างนะครับทีนี้พอมันค้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนวิธีคีบไฟแล้วนะมาต่อสายตรงนี้แทนแล้วไม่งั้นกำลังถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูสายหลุดอยู่นั่นนะครับ เช็คให้แน่ใจก่อนว่าตอนนี้คีย์ค้างนะครับ ค้างว่ะ อย่างเงี้ยถึงจะค้างนะครับ อย่างนี้ไม่ค้างเห็นไหมถ้าง้างออกมา กดให้มันค้างไว้ นะครับ เห็นไหมบางทีมันก็ไม่ค้างไอตอนที่ไม่ค้างเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะมันจะมีปัญหาตอนที่ค้างนะครับ ค้างนะ เปิดเครื่อง ในจังหวะเปิดเครื่องตอนแรกเนี่ยถ้าคีย์ค้างอยู่จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะในจังหวะแรกเนี่ยแต่เมื่อไหร่ นะครับที่เราไปโดนคำสั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยที่ปุ่มด้านข้างเนี่ยก็จะทำให้คำสั่งของโมนี้เนี่ยมันทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าอะไรมันคงคล้ายๆกรณีของ ICOM นะครับก็คือเครื่องเนี่ยมันรับรู้ได้ว่ามันมีปุ่มเนี่ยมันค้างอยู่เขาก็เลยยกเลิกการทำงานไว้ก่อนนะครับน่าจะคล้ายๆกับ ICOM นะ ทีเนี้ยพอมีคำสั่งอื่นๆอ่ะมันมาขัดมันอ่ะขัดลำมันอ่ะก็เหมือนกับการ reset คำสั่งใหม่นะครับก็ทำให้เครื่องคิดว่าปุ่มเนี้ยมันถูกกดอยู่โดยตั้งใจนะครับ สมมุติว่ากดคีย์ปึ๊บเห็นไหม สีเขียวขึ้นเนี่ยมองเห็นปะ เนี่ยสีเขียวขึ้นก็คือปุ่มเนี้ยมันทำงานอยู่นั่นแหละพูดง่ายๆแต่เราที่เราไม่เห็นตั้งแต่ทีแรกเพราะว่ามันค้างตั้งแต่ก่อนเปิดเครื่องเลยไงนะครับถ้าเราเขี่ยสวิตช์ออกปึ๊บหายเห็นไหม นี่แหละสาเหตุนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลอง test กันใหม่ว่าประกอบแล้วจะหายไหมนะครับ เวลาเปลี่ยนอ่ะเพื่อนๆก็ระวังด้วยนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งทำหลุดสดๆร้อนๆเลยนะ นี่ตัวนี้นะครับ เอาออกแล้วก็พลาดไปโดนหลุดนะครับ นะก็ระมัดระวังเตือนเอาไว้นะครับถ้าเราไปทำหลุดโดยไม่รู้ตัวเนี่ยไอการใช้ปุ่ม โมนิตัวนี้อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน สวิตช์โมนิตัวใหม่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหม ปิด เปิดเครื่องนะครับ กดคีย์ ได้ปกตินะครับปุ่มนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับปุ่มนี้ โมนิสีเขียวนี่เห็นไหม คราวนี้น่าจะโอเคแล้วนะเดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับ โอเคครับสิ่งที่คาดเดาก็ถูกต้องนะครับ ปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องนะ ตอนนี้อยู่ในสภาวะปกตินะครับ ปุ่มเนี่ยก็จะกดได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มแม้กระทั่งล็อกอยู่เนี่ยแต่ถ้ามันสามารถใช้งานได้เนี่ยมันจะต้องมีเสียงนี่เห็นไหม มันจะต้องมีเสียงทุกปุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากดแล้วเงียบเนี่ยมันก็คือใช้ไม่ได้สักปุ่มนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าปุ่มฟังก์ชันเนี่ยเสียอยู่ปุ่มเดียวนะครับ ทีนี้เราจะมาจำลองว่าถ้าค้างแบบที่เราเจอกันนะครับเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นเหมือนกันไหมนะครับเดี๋ยว เรื่องไฟก่อนใช่จริงไหมนะครับนี่เห็นไหมไฟนี่ใช่นะครับปุ่มนี้นะปุ่มนี้คือไฟหน้าจอจริงๆนะครับเนี่ย เห็นไหมปุ่มล่างคือโมนินะครับ ทีนี้ถ้าปุ่มโมนิค้างเกิดอะไรขึ้นนะครับกดไว้นะผมจะกดไว้แทนที่มันจำลองอันที่มันเสียนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมคีย์ไม่ค้างเห็นปะแต่เมื่อไหร่ที่มีอะไรไปขัดจังหวะมันในการตัด ไอตัวปุ่มค้างตัวเนี้ยคือระบบของเครื่องเนี่ยมันทำการตัดคำสั่งตัวโมนิเอาไว้เพราะว่ามันรับรู้ได้ว่าปุ่มมันค้างตั้งแต่ก่อนเปิดเครื่องนะครับทีนี้พอเรามีอะไรไปกระตุ้นในการขัดคำสั่งของมันมันก็เท่ากับว่าเหมือนมีการกดปุ่มอยู่ปุ่มโมนิก็เลยทำงานนะครับยกตัวอย่างเช่นกด PTT ปึ๊บเอาใหม่นะครับเปิดใหม่ ทีนี้กรณีที่เรายังไม่ได้กดปุ่มอะไรนะครับ แล้วเรามากดปุ่มพวกนี้ก็จะไม่ติด แล้วทำให้เกิด การกระตุ้นทำให้เกิดไอตัวโมนิเนี่ยทำงานได้ด้วยเพราะอาจจะมีเสียงปุ่มกดอะไรไปขัดจังหวะมันผมก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับแต่ว่ามันออกอาการเหมือนกับตอนปุ่มเสียเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ชัดแล้วนะครับว่าปุ่มเสียนะครับปุ่มโมนิเสียนะทีนี้ถ้าปุ่มอื่นๆเสียล่ะมันจะให้ผลเหมือนกันไหมเดี๋ยวจะลองดูนะครับ เอาเป็นปุ่ม PTT ที่สมมติถ้า PTT ค้างเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีอะไรไปขัดมัน ปึ๊บจะส่งไหมดูสิ ไม่เป็นนะครับ ถ้าเป็นปุ่ม PTT ไม่เป็นนะ มีอะไรไปขัดจังหวะเนี่ยก็ไม่ทำให้คีย์ค้างนะครับทีนี้ถ้าเป็นปุ่มไฟล่ะ อีกนะครับ กดปึ๊บเปิดถ้าปุ่มไฟค้างเกิดอะไรขึ้น ก็จะกดปุ่มโมนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็กลายเป็นคำสั่งเปิดปิดไฟแทนนะครับเห็นไหมไฟติดไฟดับนะครับ PTT กดได้ปุ่มกดได้ไหม ปุ่มก็กดไม่ได้เหมือนกันนะครับนะกลายเป็นเหมือนการเรียกไฟให้ตื่นเห็นปะเฉยๆนะครับ เนี่ย ทีนี้ถ้าปล่อยปุ่มนี้หายค้างแล้วปุ๊บ สามารถ กดปุ่มได้ตามปกตินะครับมีการตอบสนองปกติ เห็นไหม ปุ่ม PTT ก็ กดได้อยู่แล้วนะครับ นะก็อะไรประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มาแบ่งปันเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจะให้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตอนที่ผมซ่อมไปเนี่ยก็มันมีหลายอาการมากนะครับจนผมไม่ได้มารอบคอบนะครับมาเช็คที่ตัวปุ่มโมนิตัวนี้นะครับว่าปุ่มเนี่ยมันก้ำกึ่งกึ่งจะเสียอยู่นะครับก็เลยละเลยจุดนี้ไปก็เลยทำให้เครื่องมีปัญหาแบบนี้นะครับนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่ปุ่มมันค้างเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาแบบที่เจอเลยนะครับก็คือ1นะครับ เปิดเครื่องมาปั๊บเนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับแต่เมื่อไหร่ที่กดคีย์ปุ๊บ ปุ่มโมนี้ก็จะ ค้างแบบนี้ทันทีนะครับ นะสองนะครับ ต่อให้ ยังไม่ได้กดอะไรเปิดเครื่องมาปั๊บ ปุ่มคำสั่งด้านหน้านี้ก็จะกดไม่ได้นะครับ รวมถึงถ้าไปเผลอกดไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้เสียงซ่าค้างได้เหมือนกันนะครับ นะแค่ปุ่มเสียนะครับ แค่ปุ่มตัวนี้มันเสียเนี่ยมันค้างบ้างไม่ค้างบ้างเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการเรื่องใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับนะใช้งานไม่ได้เลยนะก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับนะคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ